อร่อยจนน้ำตาไหล
อร่อย อร่อยจริง อร่อยมาก อร่อย
อร่อย
ตั้งแต่ที่เราทำคลิปมาแล้วเนาะ
อร่อย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบิเล่
สวัสดีค่ะ เอิร์นเน่ channel
channel คือวันนี้เราจะมากินมะระ
มะระ ไหนดมดิไหนดมโชว์ดิ
หืม
บูด
คือเราจะมากินมะระแข่งกันมากินแข่งกันเลยกว่าใครแพ้ต้อง
มะ ระบูด ใครแพ้ต้อง
เนี่ยกินให้หมดเนี่ย
อ่ะมา
ใครต้องกินเหลือน้อยที่สุดอ่ะเอาดิ
โคตรเหม็นนะทุกคน
อยากลองนะ
ไม่โคตรเหม็นนี่ไม่ได้เหม็นมะระนะเหม็นกินปาก
เหม็น
มา โอ้ยแล้วแบบชิ้นหนาเตื้อนะแบบโคตรหนาดูดิ
เอายังอ่ะ เอายังอ่ะ ว้าว
อืม
อร่อยมากเลยทุกคนอร่อยจริง
อร่อยอ่ะ อร่อยไหม นี่นะทุกคนนี่นะคะ
อร่อย
อร่อยทุกคน
อร่อยมาก
ไหนลองชิ้นใหญ่ๆสิลองชิ้นใหญ่ๆ
อร่อยจริง
เดี๋ยวชวน กินชิ้นหนาๆหน่อยดิ
ลองกินดู อร่อย
ขมจริงอันนี้เรามาทรมานตัวเองว่าเป็นคลิปที่แบบว่าเรามาทรมานตัวเอง
ไม่ มะระอร่อยเนาะทุกคน อ
นี่ทุกคน
อร่อยทุกคนอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยมากทุกคน
หวานหวานมะระอะไรอ่ะอันนี้มะระอะไรอ่ะมะระน้ำตาลมั้ย
อร่อยทุกคน
เนี่ยทุกคนดูนี่นะดูนี่นะ
อร่อยทุกคนอร่อย
คนแพ้ต้องดูอะไรนะ
เนื้อหมด
อ๋อกินได้หมด
อร่อยมากทุกคน
อะไรคนแพ้ต้องกินได้หมดงงเลย เนี่ยทุกคน
ช่วยได้ช่วยได้ มันอร่อยอย่างเงี้ยทุกคน
เฮ้ยจะหมดแล้วอ่ะ
คืออร่อยมากทุกคน
ดูก็รู้ว่าใครจะแพ้
อร่อยมากทุกคน
นี่นะจะกินโชว์ให้ดูเลยนะ
คืออร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมากทุกคน
ทรมานตัวเองอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยเกินห้ามใจ
อร่อยนะ
ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน
ว้า
ของอร่อย
อร่อยมาก
น้ำตาไหลทำไมอ่ะ
อร่อยไง
อ๋ออร่อยเกินกินหน่อย
อร่อย อร่อยอ่ะ อร่อยจริง
อืม
อร่อยเกินคำบรรยายทุกคน อร่อยไหม อร่อยมากเลยนะ ทุกคนต้องไปหาซื้อกิน
ยั่ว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 อ่ะ
ทุกคนต้องไปหาซื้อกินแล้วแหละ
คนดูแล้วแบบน้ำลายไหลอะเนาะ
ใช่ต้องไปหาซื้อกินแล้วนะ
อร่อยจริง
ว้าว อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน
อร่อยจนน้ำตาไหล
อร่อยจริง อร่อยมาก อร่อย ตั้งแต่ที่เราทำคลิปมาแล้วเนาะ อร่อยจริงอ่ะ
กินน้ำบ่อยทำไม อยากกินน้ำบ่อย
อร่อยไง อร่อย อร่อยมาก คนแบบไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดเนี้ย คือแบบ
อร่อยจริง อร่อยจริง จะอ้วกทำไมอ่ะจะอ้วกทำไมอ่ะ
เร็วๆอร่อยมาก
กลืนกลืนทำไม
อร่อยมาก
ใครเหลือเยอะกว่ากันดูเอา
ก็ดูนะคน
หันไปทางนู้นนะเวลาจะอ้วกอ่ะ เขาเรียกว่าอร่อยเกินคำบรรยาย นี่ทุกคนเรามากินแบบยั่วๆไหมมา
เออ
เร็วหนึ่ง สอง
มันเราต้องมีตัวช่วยไหมแบบทาเกลืออะไรเงี้ยแบบลดความอร่อยหน่อย อร่อยนะ เราต้องกินยังไงน่ะ อร่อยมากคน แบบผมไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยอ่ะ เออ อร่อยมากเลยทุกคน
มันอ้วนจริงนะเนี่ย
เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะทุกคน
ไม่เคยกินของอะไรอร่อยขนาดเนี้ยคิดดู
คือแบบ number one จริงๆ number one เลย
ยกให้เป็นที่หนึ่งในบรรดาผักที่อร่อยสุดๆเลยอะ
ใช่ชอบมากเลยเนาะเราชอบมากกันเลยเนาะ ใช่
กินเยอะๆสิกินเยอะๆแล้ว
ของอร่อยมักกินไม่เยอะ
พอ ขอกินน้ำก่อนพอก่อน
อร่อยที่สุดเลยนะ ดูตั้งไว้ทำไมงั้นนะ
ทำไมอ่ะ ยุ่งอ่ะถือไว้
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยนะ ดูนะดูนี่นะทุกคน เหนียวจังอะ กิน
มันบอกถึงความอร่อยเลยไง คือผม
มันบ่งบอกถึงความอร่อย
ใช่มันคือมันอร่อยมากอะ มะระอะไรนะ
มะระเฉยๆมะระขี้นกเหรอ
เอามะระขี้ไก่ด้วยครับทุกคน
ขี้ไก่ ขี้ไก่ก็มา
อร่อย อร่อยมากทุกคน
คนแพ้กินได้หมดอย่าลืมนะ กินน้ำกินน้ำกินน้ำไปเยอะ กินน้ำไปเยอะ
ว้าเออ อร่อยมาก เกินไม่ลงแล้วอร่อยมาก คือแบบอร่อย อร่อยมากเลยทุกคน
กลืน
คือเอาอร่อยมากเลย
กลืน กลืนเราก็กลืนดู
มา
กลืนลงไป
เอออร่อยมากแต่ทุกคน เออ เออ
เดี๋ยวก็มีน้องคอมเมนต์มาหรอกไม่กล้ากินกลัวเป็นเหมือนพี่ผู้ชาย
คือผมไม่ไหวเอา เออ
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยอะไรขนาดนั้นดูที่
เออ
แล้วเส้นกระตุกก็เส้นกระตุกอ่ะ
อร่อยมากทุกคน
เดี๋ยวกิน ยั่วน้องๆให้เขาดูกินน้ำตามเยอะ
เออเออเออไม่ลงแล้ว
กินน้ำอีกรอบนึงเขาบอกว่าถ้ากินน้ำบ่อยอร่อยลอง อร่อยไหม <coughs> อ้าวไม่เหลือเยอะจังอ่ะ ดูเขาจะหมดแล้วเนี่ย อย่าหาปลูกนะเอ้ยปลูกกันเยอะๆนะอร่อย
<laughs> คืออร่อยมากทุกคน
อร่อยจริงนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน
โอเคนะครับทุกคนคือแบบอร่อยมาก
อร่อยเกินคำบรรยายคน
ใช่
ไปปลูกกันเยอะๆนะ
เอ้ย
อะไร
คือพี่แพ้ใช่ไหม
ใช่ คนแพ้ จัดไปทำอะไร ทำอะไรนะทำอะไรนะทำอะไรนะคนแพ้ทำอะไรนะ
ต้องกินให้หมด
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะ อยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย อุ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง